เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุคนพิการสูงสุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมเงินช่วยเด็กถ้วนหน้า อัปเดตนโยบาย สองห้าหกเจ็ด สวัสดีค่ะ ข่าวดีสำหรับคนไทยวันนี้ คณะรัฐมนตรี ครม.ได้อนุมัติหลักการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการ พร้อมทั้งปรับสิทธิเงินอุดหนุนเด็กแบบถ้วนหน้า ครอบคลุมตั้งแต่อายุครรภ์ สี่ เดือน จะมีรายละเอียดอะไรที่สำคัญบ้างไปดูกันเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า ที่ประชุมครม.ได้อนุมัติปรับหลักการสำคัญหลายด้านเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างทั่วถึง ดังนี้ค่ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามช่วงอายุ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจากเดิมเดือนละ หกร้อย บาทเป็น เจ็ดร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจากเดิมเดือนละ เจ็ดร้อย บาทเป็น แปดร้อยห้าสิบ บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี จากเดิมเดือนละ แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จากเดิมเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท การปรับเพิ่มนี้จะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับผู้สูงอายุและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เบี้ยยังชีพคนพิการ สำหรับคนพิการทุกคนจะได้รับเบี้ยยังชีพแบบถ้วนหน้าในอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อเดือน จากเดิมที่เคยได้รับเพียง แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ เงินอุดหนุนเด็กและเยาวชน อีกหนึ่งข่าวดีคือการปรับเปลี่ยนการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กและเยาวชน เดิมเงินอุดหนุนจำกัดเฉพาะครัวเรือนที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแบบถ้วนหน้าตั้งแต่อายุครรภ์ สี่ เดือนถึงอายุ หก ปี โดยไม่ต้องตรวจสอบรายได้ครอบครัวอีกต่อไปค่ะ นี่คือการช่วยลดความเหลื่อมล้ำและเพิ่มโอกาสให้เด็กทุกคนได้รับการสนับสนุนที่เท่าเทียมกัน การศึกษา สิบห้า ปี นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังเห็นชอบในการปรับแก้กฎหมายเพื่อให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาฟรี สิบห้า ปี ซึ่งจะมีหน่วยงานจาก สาม กระทรวงหลัก ได้แก่ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และกระทรวงศึกษาธิการเข้ามาร่วมดำเนินการเพื่อให้เกิดผลโดยเร็วที่สุดค่ะ นโยบายทั้งหมดนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของรัฐบาลในการสนับสนุนประชาชนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะผู้สูงอายุ คนพิการ และเด็กเยาวชนในประเทศไทย เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับการปรับเปลี่ยนครั้งนี้คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา ขอบคุณที่รับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ